เอาตรงๆเลยนะครับ จะขอมาพาพวกเรานะครับ ก็คือ เอาเป็นว่าอยากให้พวกเราพาตนเองนะครับ ไปสัมผัส พลังของการโปรแกรมชีวิตของเราให้ดี เอาแบบ ของผมนี่ก็คือแบบบ้านๆเลยนะครับ แบบสบายๆเลย เรามาเริ่มกันเลย วันนี้ขอคุยแบบสบายๆ เพราะว่าผมไม่ค่อยสบายครับ เมื่อวานแพ้ฝุ่น มันก็เลยเกิดความรู้สึกอ่ะ คือฝุ่น มันมีการเดินทางอะไรหลายอย่างในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนี่แหละ แล้ว ไม่นึกว่าฝุ่นมันจะเยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วไม่ได้ใส่หน้ากาก ก็ เต็มที่ แพ้เต็มที่ เกิดความรู้สึกว่าเครื่องมืออะไรที่พิเศษนะครับ ที่ ผมไม่รู้หรอก ไม่ต้องไปสืบว่าฝุ่นเนี่ยมันมาจากอะไรใครทำนะครับ แต่ ทีมพิเศษ ที่มาโปรแกรมชีวิตได้ดีจริงๆเนี่ย จะเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาอะไรหลายๆอย่างในสังคม ที่คนเราเนี่ย ก่อขึ้นมาพูดง่ายๆสั้นๆอย่างนี้แหละนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ความรู้สึกนะครับ ตามชื่อวิดีโอเลยก็คือทีมพิเศษเนี่ยจะตั้งจริงๆ แค่เคย มันเหมือนกับ อยากให้ไปค้น ไปคิดไปค้นจริงๆ หยิบกระดาษปากกาขึ้นมาจริงๆ มาเขียนว่า อะไรที่ทำให้อาจารย์เฉลิมชัยประสบความสำเร็จได้ขนาดนั้น ถ้าผมบอกว่าแค่เคยเริ่มต้นไปวาดภาพ มันไม่ได้แบบว่าคนเราเนี่ยแค่ไปวาดภาพเฉยๆแล้วมันจะสวยนะ มันจะต้องไป เขาเรียกอะไรไปมีความรู้สึกร่วมด้วยทำนานๆด้วย แต่คำพูดเหล่านี้เนี่ยไม่ได้อยากให้ผมเป็นคนพูดให้ท่านฟัง แต่อยากให้ท่านหยิบกระดาษปากกาจริงๆ แล้วมาจดจริงๆ ไปสืบค้นประวัติของอาจารย์เฉลิมชัยจริงๆ แล้วไปดูว่าท่านสำเร็จได้อย่างไร จากนั้นให้รู้ว่าตัวเราเองเนี่ยจะอยู่ในสภาพแบบใดก็แล้วแต่ เราสามารถประสบความสำเร็จได้ แต่ที่ผมมาพูดเนี่ย จะมาขออาศัยพลังทีม ก็คือก็หลายวิดีโอเลยบอกว่าขอร้องให้บอกต่อให้หน่อย เพราะว่าถ้าใครนะครับ หยิบ ปากกา กับกระดาษมาจริงๆ แล้วมาจดมาลองจริงๆ ก็จะเข้าใจได้เอง แต่ตอนนี้ตัวผมเองเนี่ยหนึ่งจะตั้งทีมพิเศษจริงๆ สอง จะโปรแกรมชีวิตจะร่วมโปรแกรมชีวิตกับทีมพิเศษจริงๆ ผมก็จะเล่าให้ฟังเลยวันนี้เนี่ยจะโปรแกรมอะไรบ้าง มันคือพลังของการที่เราทำอยู่ทุกวัน คนที่ออกกำลังกายทุกวัน นักรบพิเศษที่เขาเข้าไปหลักสูตรรบพิเศษอะ แล้วเขาฝึกทุกวัน จากนั้นเนี่ย เขาก็มีกิจวัตรที่จะยังคงความเข้มแข็งและความสามารถ ในการเป็นนักรบพิเศษอยู่บ่อยๆอยู่ตลอดนะครับก็คือสภาพชีวิตวิถีชีวิตของสุดยอดนักรบพิเศษเนี่ย กับสภาพชีวิตของคนทั่วไปเนี่ยแตกต่างกันอย่างแน่นอน ผมไม่ได้บอกว่าจะชวนพวกเรามาเป็นนักรบพิเศษ แต่ ผมกำลังจะเล่าถึง ความเป็นไปได้นะครับ ที่ทีมพิเศษเนี่ย จะสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ดี ให้กับพวกกับตนเอง กับกลุ่มของพวกเราทีมพิเศษที่มาแค่เคยนะครับ แค่เคยเองนะครับ ถ้าอาจารย์เฉลิมชัยสุดยอด อาจารย์เฉลิมชัย ห้ามมีกระดาษปากกา ห้ามวาดภาพ ห้ามทำอะไรเกี่ยวกับศิลปะ ผมว่าท่านไม่เก่งหรอก ถ้าห้ามท่านตั้งแต่เด็กแต่เด็กเลยนะครับ แปลว่าอะไรครับ แค่เคยครับ เราจะมีสภาพชีวิตยังไงก็แล้วแต่ ขอแค่เรา ไปเคย เพื่อเคยอะไรล่ะ กิจกรรมอะไรที่เราจะทำเพื่อผลของเรา อ่ะย้อนกลับไปนะครับ พลังของการทำอยู่ทุกวัน การโปรแกรมนะครับ อาจารย์เฉลิมชัย การที่เรารู้ว่า เราทำอะไรได้หลายอย่าง แต่การที่เราไปเพิ่มความเข้มแข็ง และความสามารถให้กับร่างกายและจิตใจ การที่เราเพิ่มความเข้มแข็งความสามารถให้กับร่างกายและจิตใจ ในตัวเลือกในเวทีที่ดีจริงๆ การที่มารวมทีมกัน มาก่อตัว มาทำให้สิ่งดีๆ การติดเครื่องดีๆนั้น เป็นไปได้ง่ายนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ ว่าการโปรแกรมก็คือการทำเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก่อเกิดขึ้นจริงกับตัวเราเนี่ยไปตามลำดับ ผมอ่านให้ฟังเลยนะครับ พลังของการทำอยู่ทุกวันทำอยู่ตลอดนะ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ จากนั้นครับ ข้อ1ครับ คือความจริงใจ ฉันอยากดีนะ หยิบกระดาษปากกาขึ้นมาจดได้เลยนะครับ จริงใจฉันอยากดีนะ ก่อเกิดพลังอยากดีบวกบวก คนวิ่งทุกวันน่ะ คนดันพื้นทุกวันเลยนะครับ ออกกำลังแขนทุกวันเลย แขนก็แข็งแรง ความอยากดีแบบอยากดีในระดับทั่วๆไป ทั้ง 6 ข้อนะครับ เครื่องมือ6คูณ3ในวันนี้เนี่ย มันมีระดับของมัน ทุกคนอยากดีหมดแหละ แต่พลังอยากดีถึงขั้น ไปจัดระเบียบอารมณ์ความรู้สึกประกอบการนึกคิด ประกอบการพูดการทำให้มีคุณภาพมันต่างกัน นี่คือข้อ1นะครับ แต่ทั้งหมดทุกข้อนะครับ พลังมันต่างกัน คุณภาพมันต่างกัน แค่อยากดีเฉยๆ กับอยากดีนะ ก่อเกิดพลังอยากดีอย่างต่อเนื่องด้วยความจริงใจนะครับ ข้อ2ครับ ยอมรับ ว่าเราเนี่ยติดอยู่ในสภาพเก่าๆแบบเดิมๆนะครับ และตั้งใจว่าจะเป็นผู้ชนะ พ้นจากสภาพเก่าๆแบบเดิมๆคำพูดที่อยากให้เติมเข้าไปก็คือคำว่าแปลสภาพและการโปรแกรม จากข้อ1บวกข้อ2นี่คืออะไรครับ คนที่จะสำเร็จ คือคนที่หยิบกระดาษปากกาขึ้นมาจริงๆ แล้วจดจริง ลองออกแบบการโปรแกรมด้วยตนเองก่อน อย่างของผมเนี่ยมี6ข้อบอกไปแล้ว2ข้อ ถ้าใครหยุดวิดีโอนี้ไว้ แล้วย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลข270 269 เข้าไปที่ playlist ปลดล็อกชีวิตนะครับ แล้วลองสืบค้นหรือสืบค้นการโปรแกรมด้วยตนเอง ฉันจะเปลี่ยนชีวิต ฉันให้ดีขึ้นมาได้ กี่ข้อต้องทำอะไรกี่ข้อให้ผ่านก่อน คนที่ทำข้อ 1 ข้อ 2 มาแล้วหยิบกระดาษปากกาขึ้นมาจริงๆอันนี้เนี่ย ผมว่า สามารถที่จะ เริ่มเห็นผลอะไรบางอย่างได้แต่ถ้าไม่หยิบกระดาษปากกาขึ้นมา ผมก็ยืนยันว่า ผมยังไม่เห็นช่องทาง ที่จะโปรแกรมชีวิตได้นะครับแต่ก็ยืนยันว่าขอให้บอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยเพื่อฟุกว่าจะมีใครสักคนเนี่ย ไปเริ่มจริงๆ แล้วรวมเป็นทีมที่มาร่วมโปรแกรมชีวิตจริงๆแล้วนำไปสู่ smart home smart farm ระบบครบวงจรที่ดีเราจะได้ ผมจะได้ไม่แพ้ฝุ่นอีก ประมาณนั้นนะครับอ่ะต่อไปครับ ข้อ3ครับ ฝึกเป็นคนที่ไม่ยอมที่จะเป็นทุกข์หรือจมทุกข์ง่ายๆคนเราบางครั้งเนี่ย เราปล่อยให้ใจเนี่ยไปสนใจใส่ใจสิ่งที่เป็นทุกข์เองนะครับ พอไม่สนใจ ไม่ใส่ใจสิ่งที่จะก่อให้เกิดทุกข์แล้วเนี่ยวางมันลงง่ายๆแล้วเนี่ย นะครับมาค่อยๆก่อตัวและติดเครื่องสิ่งดีๆสิ่งนี้แค่เคยครับ ไปจัดระเบียบไปทำอะไรเองเลยนะครับหัวใจสำคัญของมันก็คือการที่สนและไม่สนเรื่องนี้จะสนเรื่องนี้จะไม่สน เรื่องนี้จะเอาใจไปจับไม่จับนะครับ การที่ยับยั้งแล้วมาเริ่ม กำหนดแบบใหม่โอ้เราจะคิดแบบแย่ๆไปนานๆก็ได้แต่ ยับยั้งมันไว้แล้วมาคิดมาพูดมารู้สึกมาทำแบบใหม่ ที่ดีกว่านะครับ คนที่ทำข้อ3นี้บ่อยๆจะเกิดปัญญาจะรู้ได้เองว่าจะสานกิจกรรมจะจัดโปรแกรมอะไรบ้างนะครับ ขอแค่ไปเคยสัมผัสอย่างเช่นคนที่ไม่สนใจอ่านหนังสือมาก่อนเป็นเด็กที่แบบติดเกม แต่มาลองติดเครื่องแค่กิจกรรมเดียวเช่นการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอการอ่านหนังสือ ให้นานพออะไรประมาณนี้เนี่ยแค่เขามาสัมผัส แล้วเขาจะไปต่อได้เองในกิจกรรมดีๆ แต่บางทีเนี่ย ไปเข้มข้นไปลงลึก ในกิจกรรมที่มันไม่ดี แต่พอกิจกรรมดีๆเนี่ย บางเบากับมัน ไม่ค่อยสนใจนะครับบางทีเหมือนต้องเคี่ยวเข็นให้ทำ อันนี้ไม่ได้ต่อไป ข้อที่4นะครับเป็นขั้นที่4ก็ได้ข้อที่4ก็ได้นะครับ ฉลาดรู้สึกดีบวกบวกพร้อมทำได้ดีบวกบวก ความรู้สึกควบคู่กับการลงมือทำนะครับ ลองท้าทายให้ดีขึ้นอยู่ตลอด อย่างเช่นการที่เลือกให้ดีอยู่ให้นานอยู่ให้ถึงชีวิตเราครับสูตรเดียวอะเลือกให้ดีอยู่ให้นานอยู่ให้ถึงข้อ4นี้เนี่ยผมไม่พูดซ้ำ เพราะว่าคนที่ไปลงรายละเอียดเองนะครับคนที่ย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆแล้วเอามาเติมเต็มอ๋อผมลืมบอกไปว่าผมจะตั้งทีมพิเศษจริงๆแต่วิธีการคัดเลือกคนเข้าทีมพิเศษก็คือ ไปโปรแกรมอะไรมาบ้าง2ลองลงรายละเอียด6ข้อนี้ให้ผมดูนะครับมา มีสัตว์อยู่เต็มป่าเลยนะครับ วันนี้เนี่ย โอเคนะครับ ลองมาเล่าให้ผมฟัง ว่ารายละเอียดทั้ง6ข้อนี้ ทำแล้วเกิดอะไร บางคนเนี่ยมาเจอหน้าเราโอ๊ยดามอัดวิดีโออะไรไม่รู้เรื่อง ก็ผมก็ยืนยันว่า ไปฟังเฉยๆมันจะไม่รู้เรื่องแต่ถ้าหยิบกระดาษปากกาขึ้นมา มานึกมาจดมาลงรายละเอียดจริงๆนะครับด้วยตนเองผมจะรับฟังแล้วจะตั้งทีมพิเศษจริงๆนะครับต่อไปข้อ5นะครับ การที่เราเจียมตัวมาทำจริงมาทำให้เป็นกิจลักษณะ เติมเต็มและติดเครื่องดีจริง ดีจังจากเล็กจากใกล้ตัว มีเท่าไหร่ทำเท่านั้นนะครับมันคืออะไรอ๋อมันคือนักฉวยโอกาสได้ดี มันคือ ทักษะฝีมือการเรียนรู้ความแตกต่างที่เพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นเนี่ยอย่างผมเขียนอันเนี้ยเขียนอย่างชัดเจนนะครับเป็นวงเนี่ยวงเล็กๆก็คืออะไรครับกลุ่มคนที่มาเติมเต็มชีวิต ด้วยการนำทำนันทนาการให้ดีทำการดำเนินชีวิตให้ดี ทำการวิจัยพัฒนาทำการยกระดับทั้งปวงให้ดีมันคือจิตที่ละเอียดมันคือการลงรายละเอียด มันคือการที่เราควบคุม กำกับดูแลแต่เติมความสุขเติมพลังดีเข้าไป ในกิจกรรมร่วมกันของพวกเราในการเติมเต็มชีวิตอะ อย่างชีวิตที่แน่นอน เรียนให้จบมาทำงานมีสถานที่ทำงานรับจ้างนะครับแต่กลุ่มคนที่มาเป็นชุมชนพลังดี ที่มีกิจกรรมด้านต่างๆเป็นกลุ่มต่างๆอันเนี้ยก็เรามาลงรายละเอียดไปด้วยกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับจากนั้นครับ ข้อ6หรือขั้นที่6ทั้งหมดครับ มุ่งไปสู่การที่มีพื้นที่แห่งหนึ่งบนโลก ที่มีการติดเครื่องพลังดีดึงดูดได้จริง มันคืออะไรครับชุมชนหนึ่งพื้นที่หนึ่งเขตหนึ่งคนเดินเข้าไป มันอยู่ดีจริงๆนะครับ มีระบบ smart home smart farm ระบบครบวงจรมีกิจการมีผลิตภัณฑ์ที่ดีมีการผลิตมีกระบวนการผลิตมีการลงมือทำฝีมือเครื่องมือระบบบรรยากาศที่ดีในพื้นที่นั้น อย่างชัดเจน ซึ่งทั้ง6ข้อนี้เนี่ย ผมเอามาประกอบกับไอดอล3กลุ่ม3ท่านแล้วกันนะครับผมเขียนว่าเมเจนพุทธเมเนี่ยผมนึกถึง ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งจบแค่ม.3 เธอมาเป็นเซลล์เธอมาเรียนกศน.นะครับแล้วเธอค้าขายไปตามลำดับ พัฒนาไปตามลำดับ จนกระทั่ง เธอ มีกิจการเป็นหมื่นล้าน นะครับ ในชีวิตเดียวผมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนรวยเป็นหมื่นล้านนะครับแต่ผมบอกว่าให้เราเป็นนักฉวยโอกาสหน่อยจากข้อ5ชีวิตเราเนี่ยถ้าเราไม่สู้เราไม่โต บางอย่างถ้าเราไม่ทำจริงมันไม่เกิดการพัฒนา แค่คิดอย่างเดียวแต่การที่ไปติดเครื่องนิสัยแห่งการลงมือทำอยู่ทุกวัน ไอสิ่งที่เราติดเครื่องไปอะแหละ มันจะมารับใช้เรานะครับเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ อันนี้นะครับต่อไปเจนผมนึกถึงดาราคนหนึ่งเป็นดารารุ่น น่าจะอายุน้อยกว่าผมอะนะครับแต่เป็นนางเอกแบบ แสดงเมื่อไหร่ก็เป็นนางเอกอะ หลังๆเนี่ยเธอพัฒนาหุ่นดีมากผมไม่ได้บอกว่าให้ไปกินอาหารแบบเธอให้ไปทำแบบเธอนะครับแต่การที่เรามีวินัย ชีวิตเราเองเนี่ยเราจะปั้นเราจะปรุงอย่างไรก็ได้ผมไม่ได้บอกให้ไปเรียนแบบดาราที่ผมชื่อสมมุติว่าเจนนี้เลยนะครับแต่ผมบอกว่า เขาทำได้เราก็ทำได้มันคือการ เป็นไอดอลของการเพิ่มพูนความเข้มแข็งและความสามารถให้กับตนเองมันคือการฉวยโอกาสในตอนนี้เนี่ย แม้บรรยากาศสภาพแวดล้อมเราจะไม่พร้อม แต่ตัวเราเนี่ยเราควบคุมเราจัดการตัวเราเองได้ไหมจากนั้นครับ พุทธก็คือพระพุทธเจ้าผมนึกถึงฉากที่หลังจากพระองค์ท่านตรัสรู้แล้วเนี่ยพระองค์ท่านมาตกผลึก มาเสพ มาเรียนรู้ว่าสิ่งที่ท่านค้นพบเนี่ยคืออะไรท่านทำให้คมชัดยิ่งยิ่งขึ้น ถ้าจำไม่ผิดก็คือตัวเลข49วัน ที่ท่าน มาอยู่กับตรงนั้นให้มันนาน ไปดูพุทธกิจวัตรมีไม่กี่ข้อ สิ่งที่พระองค์ท่านทำอยู่ตลอดหลังจากที่ ทุกสิ่งทุกอย่าง พุทธบริษัทศาสนาที่พระองค์ท่านเนี่ยประกาศเนี่ยมันมั่นคงแล้วก็คือการที่พระองค์ท่านเนี่ย มีสติในลมหายใจ พร้อมกับ เจริญฌานและใช้ฌานอยู่ตลอดเวลา ทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าผมจะลอกเลียนทั้ง3ท่าน แต่ผมจะดูเป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆเป็นเยี่ยงเป็นอย่างว่ามีคนที่ทำได้ แล้วเราจะไปประกอบสิ่งที่เราจะทำ ประกอบสิ่งที่เราจะทำจริงๆอย่างเช่นเพราะพระองค์ประกอบ การที่จะสอนคนก็คือ1ให้คนกายใจสบายก่อนละนิวรณ์ก่อนวิตกวิจารปิติสุข อุเบกขาเอกัคคตาก่อนแล้ว นะทำใจให้สบายพระองค์ท่านจะสอนคนอย่างนี้จากนั้นเนี่ยให้ไปละนิวรณ์ แล้วก็ มาเข้าสู่กระบวนการวิตกวิจารปิติสุขอุเบกขาเอกัคคตาเล่นกับจิตที่ทรงพลังอย่างต่อเนื่องจิตที่ทรงพลังกับเป้าหมายกับการวิเคราะห์สังเคราะห์วิจัย โยนิโสมนสิการวิปัสสนาอย่างต่อเนื่องเนี่ย พระองค์ท่านก็ แมงหวี่ครับแมงหวี่มันกวนสมาธิ มายืนอยู่ใต้ต้นไม้ของเขานะครับ พระองค์ท่านก็สอนให้เข้าใจว่าพอจิตมันเล่นเนี่ยจิตมันจะชำนาญเนี่ย มันจะนำทางชีวิตเรามันจะเป็นโพชฌงค์นะครับแปลว่าอะไรครับไม่ลองไม่รู้ทั้งหมดเนี่ยคือไม่ลองไม่รู้เลยนะครับ ความสามารถของเด็ก หญิง เมนะครับที่ มีกิจการหมื่นล้าน เนี่ยก็จะมีกลุ่มที่คนที่ทำแบบนี้ได้หลายคนนึกถึงนะครับความสามารถของเด็กหญิงเจนนะครับที่ออกกำลังกายจนแบบ ร่างกายแบบเท่มาก นะครับ ผมไม่ได้บอกให้พวกเราไปโหมออกกำลังกายนะครับทั้งหมดเนี่ยให้ดูความสมดุลให้ดูความเหมาะสมให้ดูสุขภาพคือมีสุขภาพที่ดีพร้อมกับอายุที่ยืนยาวพร้อมกับความสามารถในการเจริญสติสมาธิปัญญาศรัทธาศีลวิริยะเจริญ มุมมองการรับรู้อารมณ์ความรู้สึกการคิดการพูดการทำให้มีคุณภาพอยู่ท่ามกลางญาติมิตรที่เราจะเห็นคุณค่ารักรู้สึกดีและดีต่อกันยิ่งยิ่งขึ้นทั้งหมดครับ ก็มาจากการลงรายละเอียด และทำอยู่จริงๆ จนเกิดขึ้นจริงๆในการโปรแกรม 6x3 นี้หรือจะเป็นกี่ข้อก็ได้นะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยมันจะสำเร็จได้ยังไงทำไมผมถึงตั้งข้อ 6 ว่าเราสามารถติดเครื่องเขตหรือพื้นที่ ที่จะเป็นพลังดีดึงดูดได้จริงๆก็ผมอยากแก้ปัญหาฝุ่น ผมก็เลยมองว่าพอผมตั้งทีมแบบนี้สำเร็จสร้างพื้นที่แบบนี้สำเร็จ ผมจะสร้าง องค์ความรู้ศูนย์การฝึกหัดวิธีการฝึกหัด เครื่องมือกลไกปัจจัยต่างๆเนี่ย ไปติดตั้งให้หน่วยงานชุมชนพื้นที่อื่นครอบครัวอื่นสังคมอื่นอีกนะครับแล้วเราจะส่งต่อการช่วยติดตั้ง ไปถึงจุดที่พื้นที่นั้นเนี่ยจะเป็นพื้นที่พลังดีดึงดูดจริงๆเนี่ย เราจะมันก็เหมือนกับทำธุรกิจอะไรนะครับนี่คือสิ่งที่ผมจะทำนะครับก็จะทำจริงๆเผื่อฟุก ผมก็จะมาเล่า 6x3 นี้ให้ฟังบ่อยๆอย่างวันนี้เนี่ยผมก็มาหยิบกระดาษปากกาใช่ไหมเอากระดาษมาถืออ่านให้ฟังใช่ไหมครับ มันมึนหัวแหละนะครับเพราะว่าฝุ่นมันเยอะจริงๆแล้วก็มี ไอ้น้ำมูกมันก็เป็นแบบ มันไม่ใช่น้ำมูกไหลออกมาแต่ถ้าเรา เอาไอ้คัตตันบัด ออกมาเนี่ยมันก็จะแต่ผมยังไม่ได้ฉีดล้างจมูกนะครับ รู้สึกว่ามันฝุ่นเข้าไปข้างในจริงๆมันเหลืองนะครับก็ ให้อภัยกันนะครับแล้วก็รู้ว่า อากาศเนี่ยสมัยก่อนน่ะเคยเห็นไหมครับน้ำเนี่ยสมัยผมเป็นเด็กนะน้ำเนี่ยไปบ้านไหนเขาก็จะเอาใส่ขันมาให้เราทานเนาะแต่ทุกวันนี้น้ำต้องซื้อกิน อากาศตอนนี้เนี่ย เริ่ม ไม่ได้แล้วนะครับแต่เราจะไม่ไหลไปตามกระแส การวิวัฒน์การเปลี่ยนแปลงแบบเดิมๆตามประสามนุษย์ทั่วไป แต่เราจะ เป็นทีมที่จริงใจ เลือกให้ดี ทำให้นานทำให้ถึงเป็นชุมชนโครงข่ายพลังดี ในแบบของเรานะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ผมก็เจออะไรนะเจอสิ่งที่จะทำจริงๆแล้วแต่ถามว่ามันคือการทำไหมมันคือการเล่นนะครับมันเหมือนกับเราจะเข้าสู่กระบวนการของการไปลงมือทำไปพัฒนาฝีมือเครื่องมือระบบบรรยากาศจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมประกอบกับเครื่องมือ475 544 438ยังไงเนี่ยนะครับก็ มันคือการเติมความสนุกมันเหมือนกับเป็นเกมที่น่าเล่น เรามาเล่นไปด้วยกันทั้งดีต่อใจและเกิดผลดีด้วยขอบพระคุณจริงนะครับได้โปรด ให้อภัยที่บางจุดมันก็ อาจจะอธิบายได้ไม่ดีนัก มันเหมือนกับเนี่ย <laughs> มันมีแมงหวี่มีอะไรรบกวนไปก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ถามว่าทำไมไม่รอให้ตัวเองฟื้นก่อน ผมไม่รอครับทุกวันนี้ไม่รอทำเลย มันเหมือนกับการซ้อม มันเหมือนกับโอ้โห ก็ตอนนี้ระดับพลังอยากดีของผมเนี่ยมันเป็นยังไงเรารู้ได้เองนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นการติดเครื่องจักรกลไกที่ดีให้กับตนเองไหม กับเรื่องนี้เนี่ยเราจะมีอารมณ์ความรู้สึกแบบไหนในการทำงานเอ้ยทำงานแบบสบายๆผ่อนคลายนะ ทำงานแบบ ทุ่ม จะจับให้ได้จะลุยจะกัดกินเนื้องานให้ได้ ตอนนี้เราผ่อนคลายสบายมีความสุขนะครับแม้จะมึนหัวแม้จะปวดหัวอะไรบ้างก็ ผ่อนคลายนะครับไม่ได้กังวลไม่ได้คิดมากนะครับแล้วก็ฝันหวานว่าเนี่ยวิดีโอนี้ที่อัดเนี่ยแล้วผมก็มาฟังเอง จากนั้น มันก็เป็นเรื่องที่ เพ้อฝันได้ฝันหวานได้ว่าจะมีใครสักคนบอกต่อแนะนำวิดีโอหมายเลข271นี้ให้แล้ว มันจะเพิ่มโอกาส ให้มีคนไปลองเข้าถึงการโปรแกรมและติดเครื่องก่อตัวพลังดีให้เกิดขึ้นให้ก่อเกิดขึ้นที่บอกว่า inspiration passion อะไรนะ vibration joyful peaceful enlightenment อารมณ์รูปนามเกิดดับไตรลักษณ์วิราคะนิโรธปฏินิสขะนะครับการที่จะไปเริ่มต้นคนเนี่ยมาจริงใจและทำดีต่อกัน จนความจริงใจมันเพิ่มพูนยิ่งขึ้นการทำดีต่อกันเนี่ยปัจจัยองค์ประกอบในการทำดีเนี่ยมันเพิ่มพูนยิ่งขึ้นในชีวิตจริง มันคือภาพที่เราจะถอนตัว ออกจากสภาพแบบเดิมๆเคยเห็นไหมครับไปอยู่คนที่ toxic ไปอยู่คนที่ฟาดฟันกันไม่จริงใจไม่ได้ทำดีต่อกันบางทีเห็นว่าการทำร้ายกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ด้วยซ้ำไปอันตรายนะครับ ไม่ยอม ไม่ยอมแค่นั้นเองนะครับไม่ยอมก็ฉันจะย้ายมาก็ฉันย้ายมาแล้วแต่ถามว่าย้ายมาปุ๊บไม่ได้ย้ายมาแบบมั่วๆผมมีเงินปุ๊บเนี่ยผมซื้อที่ดินล้อมรั้วเลย แล้วก็ติดตั้ง ชุมชนพลังดีชุมชนที่เป็นจะกลายเป็นพลังดึงดูด ทันทีนะครับ คือตอนนี้เนี่ยถามว่าไม่มีผมน้อยใจไหมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่ามันกลายเป็นความภูมิใจด้วยซ้ำไป ในการที่เราไม่ได้มีไม่ได้แย่งชิงผมพูดตรงๆง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับก็ ตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าทั้งหมดขอให้เกิดจากความเต็มใจยินดีจะบอกต่อจะลองจะอะไรนะครับเกิดจากความเต็มใจยินดี ล้วนๆเพราะเราเห็นชัดเจนว่า เด็กหญิงเมย์โอ้โหถ้าเธอไม่สู้นะ แต่พอเธอเป็นหมื่นล้านแล้วโอ้โหมีความสุข มีความมั่นใจนะครับ มั่นใจในพลังดีของเธอด้วย เธอเป็นคนมีพลังดีนะครับ เจนโอ้โห จาก คนทั่วไปเนี่ยอายุขนาดนั้นเนี่ย ไปแล้วอย่างผมเนี่ยหุ่นอะไรเนี่ยไม่ดีแล้วแต่ เราเห็นตัวเองทุกวันน่ะ หุ่นดีผิวพรรณดีเนี่ยมันสดชื่นนะครับ อย่างพระบาทสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้า พระองค์ท่านมีความมั่นคงในอารมณ์อาการสภาวะที่ดีอยู่ตลอด โอ้โห ระดับความมั่นคงของท่านเนี่ย โอ้โห สูงมากๆ เทียบชั้นไม่ติดเลยนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ มันคือรางวัลชีวิต จงไปอะไรนะ เติมเต็มมันด้วยปัญญา บางอย่างมันจะต้องโยนทิ้งของเก่า สภาพอาการทางจิตแบบเดิมๆ กรรมแบบเดิมๆ สมอง การหลั่งสารเคมีในสมอง นิสัยคุณสมบัติ บรรยากาศสภาพแวดล้อม การยอมรับแบบเดิมๆ บางทีมันจะต้องถอนออกมา แล้วก็ย้ายมาสู่จุดใหม่ ยินดีครับ ยินดี ขอบคุณมาก